ดูโอ้โห
นี่โบโบนี่นี่นี่
โอ้โห
โฆษณาโทรศัพท์ด้วยนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โหนั่นน่ะ
คือวันนี้บ่าวแจ๊บนะฮะบ่าวโบ้คือได้โพสต์คลิปวิดีโอนะฮะเรื่องราวของการสูญเสียของประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ
โอ้ขอแสดงความเสียใจครับ
ลงไปในสื่อโซเชียลนะฮะ
ครับผม
แล้ววันนี้บ่าวโบ้ก็ใส่เสื้อดำบ่าวแจ๊บก็ใส่เสื้อดำจากใต้ดินนะฮะขึ้นมาตรงสะพานลอยที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอนะครับบอกกันเลยว่าแน่นเลยครับมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ บอกกันเลยว่าสะพานลอยแทบหักครับนี่เลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับบ่าวโบ้อยากนำเสนอนะสถานที่ ที่บอกกันเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยนะครับจะไป ตลาดที่เป็นตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ เป็นตลาดหมอชิดนะฮะสวนจตุจักรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ สุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์ครับผู้ชมครับโอ้โห มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ครับสวัสดีเขมรบอยด้วยนะครับวันนี้เราเนี่ยพาท่านผู้ชมเนี่ยและเขมรบอยมานั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับท่านผู้ชมครับ ว้าว ฝั่งนี้ก็มีนะครับกำลังแล่นมานะฮะ มีไหมนะเขมรบอยมีเหมือนประเทศไทยไหมครับนี่คือรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะลอยฟ้ายังมีใต้ดินอีกนะครับวันนี้เราเห็นไหมครับโอ้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราจะนั่งไปข้างในกันนะครับ โอ้ ไป ทันไหมไม่ทันก็ขบวนหน้านะหมอแจ๊บ
ไหม
ทันไหมไป เราไปรอขบวนหน้าก็ได้ถ้าไม่ทันนี่นี่นี่ อ่าไม่ทันไม่ทัน ไป เราไม่ทันขบวนนี้นะเราจะไปขบวนหน้าเดี๋ยวเราไปถ่ายฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายของเราดีกว่า
ไป
ไปปวดความสวยงามตรงนี้
จากฝั่งนี้ บี ที เอส นะฮะเราจะมาฝั่งนี้นะครับโอ้โหเนี่ยความเจริญของประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ กำลังมานะครับวันนี้บ่าวพวกมากับบ่าวแจ๊บ โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือไทยแลนด์นะครับรถไฟฟ้าอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับนะฮะ จากใต้ดินนะฮะรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับเราขึ้นมาข้างบนกันนะฮะ บี ที เอส นะครับ นี่สะดวกสบายประเทศไทยนะครับตอนนี้นะฮะและเวลานี้บ่าวโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะหมอชิดนะฮะหรือว่า สวนจตุจักรนั่นเอง และสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือต่อหน้านะความเจริญนะครับมากับบ่าวแจ๊บนะบ่าวแจ๊บโอ้โหเป็นยังไง
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นจังไรบ่าวแจ๊บ
โอ้สุดยอดคือคิดฮอดคิดถึงประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปอยู่ลาวประมาณสักอ่า หนึ่งสัปดาห์ อันดับแรกเลยคือเงินในกระเป๋าหมดเลยครับ
โอ้
<laughs> ก็อันดับที่สองก็แน่นอนแหละนึกถึงความสะดวกสบายเนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอยู่ที่ประเทศไทยมีให้ทุกอย่างครับผม อ่าไม่ใช่ว่าไม่รักบ้านเกิดนะฮะรักแต่ว่าก็รักความสบายอยู่บ้างนะครับทุกคนก็คือเรามาที่นี่สำคัญเลยคือคือหาเงินเลยครับทุกคน
โอ้โห คือวันนี้นะฮะเราอยากจะมาโชว์เนี่ยให้เขมรบอยได้เห็นบอแจ๊บ บอแจ๊บดูตึกนะ
อืม ที ที บี
เออสุดยอดนะฮะ และวันนี้นะครับเราอยากจะโชว์ให้เห็นเลยฮะและสิ่งที่เขาไม่มีโอกาสได้มา
แน่นอนครับแน่นอน
เขาไม่เคยเห็นนะครับ
จริงๆนะบอโบอ่าถ้าถ้าแบบว่าถ้าเขมรบอยเขาคิดอีกมุมนึงว่าคนเขมรเขาคิดมุมนึงภาพบรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมความสะดวกต่างๆในประเทศไทยที่เรานำเสนอเนี่ยเขาก็สามารถมาชมได้นะบางคนอ่ะไม่ไม่มีโอกาสได้มาเห็นนะไม่ใช่ว่าคนเขมรทุกคนจะมีโอกาสได้มานะนะถ้ามองอีกมุมนึงนะอันนี้เราอาจจะไม่ได้เอาไปเพื่อด้อยค่าเขมรนะ เนาะแต่เอาภาพจริงนะของจริงนะโบเนี่ยคุณไม่สร้าง เอ ไอ ใช่ไหม
ไม่มีแน่นอนนะฮะสิ่งที่เราเห็นนะฮะ
ไม่มีถ้าของจริง ก็ให้คุณได้ดูด้วยกันครับ
นะฮะ คุณลองนับดูบอแจ๊บทางเดินเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ด้านล่างก็มีนะ
โอ้โห
ถนนก็มีนะบอแจ๊บ
โอ้ดูดิ มันมันเหมือนทางเดินก็ลอยฟ้า รถไฟก็ลอยฟ้านะครับแล้วพื้นราบก็มีโอ้โหคุณมันจะครบอะไรขนาดนี้
ถามถามบอแจ๊บจริงๆนะฮะบอแจ๊บอิสาประเทศไทยบอ
โอ้อันนี้ก็สื่อสารภาษาลาวก็คืออิจฉาแบบสุดๆคือความอิจฉาเนี่ยมันจะแบบอิจฉาแบบว่าจะต้องแบบไปเหมือนกับคนบางคนอิจฉาแล้วไปสกัดคนอื่นไม่ใช่งั้นนะ
โอ้โห อ่ะ
อิจฉาเพื่อเอาเป็นแบบอย่างนะครับ
อ่ะ ดูโอ้โห
นี่โบโบนี่นี่นี่
โอ้โห
โฆษณาโทรศัพท์ด้วยนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โหนั่นน่ะ
คือวันนี้บอแจ๊บนะฮะบ่าวโบ้คือได้โพสต์คลิปวิดีโอนะฮะเรื่องราวของการสูญเสียของประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ
โอ้ขอแสดงความเสียใจครับ
ลงไปในสื่อโซเชียลนะฮะแล้ววันนี้บ่าวโบ้ก็ใส่เสื้อดำบ่าวแจ๊บก็ใส่เสื้อดำมีคนประเภทหนึ่งที่มาคอมเมนต์บ่าวโบ้บ่าวโบ้เสียใจมากเลย
ครับผม ใส่เสื้อดำครับผม ว่า
เขาบอกว่า ขอโทษนะบ่าวแจ๊บนะ แม่คุณเสียเหรอทำไมคุณใส่เสื้อดำ
คือ เอาจริง ถ้าถ้าคนที่คอมเมนต์แบบนี้คืออ่าไม่ต้องไม่ต้องอธิบาย ความรู้เนาะไม่ต้องไม่ต้องอธิบายความรู้สึกเนาะเขาคงไม่ได้คิดเหมือนเราสำหรับเรานั้นคือนี่คืออ่าแสดงความไว้อะไรนะครับต่อ เหมือนพระมารดาเลยแหละจริงๆนะสำหรับประเทศไทยเนาะ คือพระองค์เป็นร่มโพล่มไทรมา ต่อลูกต่อหลานมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีสร้างคุณงามความดีให้ไม่เฉพาะประเทศไทยนะสำหรับผมผมบอกว่า ประเทศรอบข้างเนี่ยพระองค์ทรงแบบว่าสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล
อ่า
แล้วแถวตะเข็บชายแดนคือ วันหนึ่งร่มโพล่มไทร ร่มเนี้ยก็คืออาจจะพระองค์อาจเสด็จขึ้นสู่ สวรรค์แล้วแต่ว่าเรายังอยู่ตรงนี้แต่พระองค์ยัง ทิ้งทุกอย่างไว้ให้พวกเรา
อ่ะ เนาะ
เนาะ คุณไม่คิดบนพวกเราไม่เป็นไรก็แค่ไม่ต้องแบบมาเม้นอะไรที่แบบทำให้เราเสียใจก็พอ
ไป อ่ะ อ่ะ อย่าทำแบบนั้นนะ
นะ ใช่ครับ
ครับไปมาจับเดินทางกัน
ครับผม
คือถึงแม้พวกเราจะไม่ใช่คนไทยนะแต่พวกเราสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินไทยนะฮะ
แน่นอนครับผม
ด้วยพระบารมีของอ่าในหลวงคนไทยและพระราชินีนะและพระบรมสา นุวงศ์ทุกพระองค์นะทำให้เราได้มีวันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ปกป้องคุ้มภัยนะไปบาจับเรา
เรา
เราจะเดินทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยากจะโชว์ความเจริญในการเดินทางเนี่ยหลายต่อหลายครั้งที่เราทำคลิปวิดีโอนะครับวันนี้นะฮะเราเดินทางเราอยากจะนำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์นะฮะท่านผู้ชมครับเราจะไปที่พระโขนงกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ Attention please.
คอยมูดจักมันเพ่งไปใส่ เอาอย่างความ
ถึงแล้วพระโขนง ถึงแล้วพระโขนง ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับพระโขนง ฝั่งนี้นะฮะเราจะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่จะมองเห็นวิวของตึกนะฮะตึกสวยๆนะฮะ นี่นะครับไทยแลนด์ครับประเทศไทยที่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นได้มาดูได้มาสัมผัสนะฮะพร้อมๆกับบ่าวโบ้นะฮะนี่คือประเทศไทยวันนี้ฝนตกนะฮะแต่ฝนตกก็มีแต่ความชุ่มฉ่ำนะฮะเพราะว่าประเทศไทยนะฮะ บอกกันเลยว่าเห็นไหมฮะต้นไม้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับเราจะเห็นว่าด้านล่างก็จะเป็นต้นไม้ปลูกต้นไม้ในเขตกรุงเทพมหานคร นี่คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยความเจริญที่อยากให้ทุกคนได้มาเห็นและก็สัมผัสไปพร้อมๆกับบ่าวโบ้นะฮะแล้ววันนี้เราจะเดินทางลงไปด้านล่างนะครับปาบาจับ ไฟฟ้า บี ที เอส เป็นยังไง
ตึกนั่นจัน
ฮะตึกไหนอ๋อตึกเนี้ยเห็นไหมมันมีต้นไม้อ่ะ บาจับ
นี่
ทุกตึกอาจจะมีต้นไม้นะ
จะมีต้นไม้นะ
มีต้นไม้อยู่บนตึกเห็นไหมครับจะมีต้นไม้ บางคนก็สงสัยว่าโอ้โหประเทศไทยปลูกต้นไม้ไหมข้างบนสูงๆก็มีต้นไม้
รากจะยังลึกไปตรงไหนบางคนสงสัยนะคนลาวบางคนที่ถามเลยนะ มีต้นไม้อยู่บนตึกรากมันจะไปตรงไหนเพราะส่วนมากต้นไม้จะต้องมีรากอย่างลงดิน
อ๋อต้นไม้ต้น ต้นใหญ่ด้วย
ใช่
ไป
มา
ไป
ไปกันดีกว่าเรา กล้วยป่า กล้วย
นี่แหละคือความสะดวกสบายนะฮะประเทศไทยวันนี้เราได้เห็นนะฮะ และก็ขอนำเสนอนะครับตอนนี้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับอยากจะฝากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ คือสุดยอดนะครับมีทั้งร้านสะดวกซื้อนะครับ มีทั้งลิฟต์นะครับนี่ฮะลิฟต์สำหรับผู้ทุพพลภาพนะครับผู้ที่มีกระเป๋าหนักผู้ที่มีสัมภาระหนักนะครับหรือว่าคนชราที่เดินขึ้นบันไดบันไดไม่ไหวนะครับ อ่านี่เลยครับ ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะฮะบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคลาวนะครับก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสนะฮะ นี่เลยครับ มีแต่ต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนแล้วค่อยเจอกันครับสวัสดีครับไป
เอานี่เหรอ เอามาไหน